สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำผัดหมี่ซั่วนะคะรวมมิตรค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันอยู่ เดี๋ยวรอสักร้อนสักพักหนึ่งย่าพรก็จะเอา เต้าหู้แข็งค่ะลงไปทอด เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ เต้าหู้แข็งนี่เราก็ซื้อมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะสี่เหลี่ยม เอาลงไปทอดในน้ำมันค่ะ เราก็ขยับชิ้นนะคะ ให้เขาจมไปในน้ำมัน ยังไม่ต้องกลับนะคะ ตอนนี้เราก็ กลับชิ้นค่ะ ใช้วิธี คนเอานะคะไปตะหลิว เพราะว่าชิ้นเขาจะเล็ก แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเกิด ทอดสุกมากกว่านี้เดี๋ยวจะแข็งค่ะ เราก็เอาน้ำมันขึ้นค่ะ เราเราก็เอาไข่ใส่ลงไปนะคะทำไข่ขยี้ค่ะ ไข่นี่ย่าพรก็ใส่ไปสี่ใบนะคะ เป็นไข่เป็ดสามแล้วก็ไข่ไก่หนึ่ง เอาไข่ขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งกับปลาหมึกลงไปนะคะ ไปผัดหน่อย ผัดให้เขาสุกสักระยะหนึ่งแล้วก็เอาขึ้น มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เราก็ตักขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ เอาลงไปผัดให้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผักกะหล่ำปีไปค่ะ ใส่กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็ผักเส้นหมี่ซั่วค่ะ เส้นหมี่ซั่วนี่ย่าพรก็เอาไปแช่น้ำมานะคะ แล้วเราก็น้ำใส่ไปหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมไปค่ะ เอ๊ะ เห็ดหูหนูค่ะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ กะให้ ผักกะหล่ำปีของเราเนี่ยสุกสักระยะหนึ่ง สุกดีๆหน่อย แล้วก็หมี่ซั่ว เราก็เอาส้อมมาช่วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมที่ตัวหมี่ซั่วนะคะ ว่าเขามีรสชาติอร่อยหรือยัง มีรสเค็มแล้วค่ะ หวานหน่อยๆ เดี๋ยวใส่หวานอีกนิดนึง แล้วก็เอาเต้าหู้ใส่ไปนะคะ แล้วก็เอาไข่กับกุ้งค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็เอาผักชีโรยไปนะคะ แล้วก็เอาพริกไทยป่นชุลงไปนะคะ นี่ค่ะ หมี่ซั่วผัดรวมมิตรของย่าพรนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ